สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นสมเด็จนะครับ ประทานพรนะครับหลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับ ออกในปี2520นะครับเป็นเนื้อผงโขกนะครับ รุ่นนี้หลวงปู่ดู่เสกเองนะฮะฐานหลวงปู่ดู่แน่นอนนะ2520นะมีประสบการณ์นะครับ ครูอนงห้อยแล้วก็ถูกยิงไม่เป็นไรนะฮะเรื่องของคงกระพัน นะครับ แต่หลวงปู่ดู่เสกก็ได้หมดนะฮะ นี่ น่าใช้นะครับเป็นพิมพ์เล็ก นะครับพิมพ์เล็ก นะครับพิมพ์เล็ก เวลาไปเลี่ยมจะไม่เปลืองทองนะครับ พระหลวงปู่ดู่ตอนนี้ปัจจุบันก็ ราคาสูงขึ้นไปเยอะแล้วนะครับผม นะครับรุ่นนี้ผมว่ามันมีปีอีกปีนึงก็คือปี29นะ29แล้วก็20 20นี่ออกก่อนแล้วก็29นะครับแต่ยันข้างหลังจะไม่ค่อยเหมือนจะไม่ใช่ไม่ค่อยเหมือนจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ผมก็ใช้29เคยห้อยบูชาอยู่ก็ดีนะใช้ดีเรื่องของเมตตาค้าขาย ห้อยแล้วขายของดี นะครับแต่20นี่ออกก่อนนะครับ ปีลึกกว่านะก็จะมีราคาสูงกว่านะครับในปี29นะ หลวงปู่ดู่วัดสะแกนะครับปัจจุบันนะครับคนไทยเราก็ทราบกันดีนะครับ พอหลวงตามาท่าน ออก นะครับ สื่อทุกวันนะคุยถึงอาจารย์ท่านนะครับเราเชื่อว่าท่านเป็น นะครับพระโพธิสัตว์เป็นพระศรีเมตไตรนะครับซึ่งจะมาเกิดใน นะครับ สมัยหน้าในยุคหน้าในพุทธันดรหน้านะครับหลังจากสิ้นสุด นะครับสมัยพุทธเจ้าสมณโคดมของเราเนี่ยนะครับ พระเจ้าสมณโคดมแล้วนี่อีก 2,500 ปีพอสิ้น 2,500 ปีเนี่ยก็จะนะครับเกิดช่องว่างนะครับเป็นล้านปีนะฮะช่วงนั้น นะครับว่าเป็นล้านปีแล้วก็จะมีพระศรีมาเกิดนะครับศรีแม่ไทย นะครับซึ่งในช่วงล้านปีเนี่ยก็จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้ามาเกิดก่อนนะ พระปัจเจกพุทธเจ้าก็จะเกิดช่วงนั้นแล้วก็จะมีพระศรีมาเกิดนะครับ ดังนั้นอย่างที่หลวงตามาท่านบอกนะครับ วัตถุมงคลที่เสกโดยพระโพธิสัตว์เนี่ยพลังงานจะคงอยู่นะครับเพราะว่าท่านพลังงานเต็ม นะบารมีเต็มแต่ยังไม่เข้านิพพานนะครับ หลวงตามาท่านจะพูดอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับ นะครับ เราก็ติดตรงตมาหลวงปู่ดูนะครับ เราก็ นะครับเชื่อ นะครับเชื่อมั่นในครูบาอาจารย์ที่กล่าวว่าอย่างนี้นะครับ เอาไว้นะครับห้อยแล้วก็ภาวนาไตรสรณคมก็ได้นะครับ หรือห้อยแล้วก็ นะครับสวดคาถาจักรพรรดิหรือคาถาบูชาพระพุทธเจ้านั่นเองนะ ได้เหมือนกัน นะครับไตรสรณคมก็ว่าอย่างนี้ฮะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ นะครับหลวงปู่ดู่ท่านก็สร้างพระไว้เพื่อที่เป็นให้จิตเหนี่ยวนำ นะครับน้อมนำเข้าสู่กระแสนะครับ พุทธานุสตินั่นเองนะครับ สวยนะครับองค์นี้ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ